คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากท่านผู้ชมครับจากหกสำนักดังนะครับสำนักคู่มิตรสำนักสรุปนาทีสุดท้ายสำนักฟันธงสำนักทีเด็ด ดาวเด่นสำนักปักธงชัยและก็สำนักผู้เฒ่าครับ เราไปดูสำนักแรกกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับสำนักแรกเป็นสำนักคู่มิตรคู่ธาตุครับท่านผู้ชมครับคู่มิตรคู่ธาตุมากันแล้วครับแป๊บนะครับ คู่มิตรคู่ธาตุก็จะให้เลขเด่นสามแล้วก็เด่นเจ็ดมาครับแล้วชุดสามตัวแล้วก็สองตัวครับท่านผู้ชมครับชุดสามตัวได้แก่หก สอง สาม สอง สาม เจ็ด เจ็ด สอง หก สอง หก แปด ห้า สาม แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง สาม หก สอง ห้า เจ็ด หก สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ดครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ชุดสองตัวได้แก่สอง สาม สาม เจ็ด สอง หก หก แปด สาม แปด หนึ่ง เจ็ด สาม หก ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เบิ้ลหามหก สาม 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 สอง เจ็ด เจ็ด แล้วก็เจ็ด เจ็ดครับท่านผู้ชมครับสำนักคู่มิตรนะครับให้เลขมาแล้วครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ยังมีเลขคู่ข้างบนนะครับสาม สี่ สี่ ศูนย์แล้วก็สี่ เก้าด้วยนะครับท่านที่ติดตามสำนักคู่มิตรก็เซฟข้อมูลไว้เลยนะครับ สำนักต่อมาครับท่านผู้ชมครับเป็นสำนักผู้เฒ่า เก้าเก้าเก้า ครับท่านผู้ชมครับสำนักผู้เฒ่า เก้าเก้าเก้า งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามให้เลขบนแล้วก็เลขล่างมาเลขบนให้เด่นสามครับท่านผู้ชมแล้วก็ชุดสามตัวเจ็ด สาม แปดชุดสองตัวสาม สอง สาม แปดแล้วก็ดับหนึ่งนะครับบอกว่าบนดับหนึ่ง มาดูฝั่งขวามือของเราครับล่างให้เด่นศูนย์ครับชุดสองตัวศูนย์ สอง ศูนย์ หกดับล่างให้เจ็ดมานะครับสำนักผู้เฒ่า เก้าเก้าเก้า ท่านผู้ชมที่ติดตามก็เซฟข้อมูลไว้เลยนะครับ ต่อมาครับท่านผู้ชมครับสำนักสรุปเด็ดนาทีสุดท้ายครับท่านผู้ชมที่ถามหานะครับแอดก็หาข้อมูลมาได้แล้วนะครับสรุปเด็ดนาทีสุดท้ายให้เลขเด่นมาครับรางวัลที่หนึ่งเด่นศูนย์แล้วชุดสองตัวหนึ่งศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์แล้วชุดสามตัวเต็งโต๊ด สอง สาม ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ครับสองชุดเน้นๆเลยนะครับแล้วก็สองตัวรัฐบาลเลขท้ายสองตัวให้เจ็ดโดดเด่นเด่นเม็ดเดียวนะครับแล้วชุดสองตัวเจ็ด สอง เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้าครับจากสำนักสรุปเด็ดนาทีสุดท้ายครับท่านผู้ชมที่ติดตามสำนักสรุปเด็ดนาทีสุดท้ายก็มาเซฟข้อมูลไว้เลยนะครับ ต่อมาครับท่านผู้ชมครับเป็นสำนักปักธงชัยครับปักธงชัยทางซ้ายมือของเรานะครับหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามโครงสร้างสิบสองชุดบนนะครับบอกว่าสองตัวบนนะครับมีทั้งหมดสิบสองชุดได้แก่ สองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองหก สองเจ็ด สองเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่หก สี่แปด สี่เก้าแล้วเต็งโต๊ดมาทั้งหมดทั้งมวลสี่ชุดนะครับได้แก่ห้า สอง เก้า หก สอง สาม หก สี่ แปด แปด สี่ เก้า ดับสิบบนแปดและเก้านะครับหลักสิบนะครับท่านผู้ชมครับดับสิบบนนะครับหลักสิบ แปดกับเก้านะครับฝั่งขวามือของเราให้เลขวิ่งมาทั้งหมดทั้งมวลสี่ตัวนะครับได้แก่หนึ่ง สอง สี่ หก รองลงมาเป็นสองและสี่ให้เด่นสองโดดเด่นเด่นนะครับแล้วชุดสามตัวได้แก่ห้า สอง เก้า เต็งโต๊ดเลยนะครับบอกว่าเต็งโต๊ดได้นะครับจากสำนักปักธงชัยท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟข้อมูลไว้เลยนะครับ สำนักต่อมาครับท่านผู้ชมครับเป็นสำนักทีเด็ด ดาวเด่นนะครับทีเด็ด ดาวเด่น วันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้เลขสองมาครับโดดเด่นเด่นแล้วชุดสองตัวได้แก่สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองห้า ทีเด็ด ดาวเด่นก็ให้เลขสองเด่นมานะครับท่านผู้ชมชอบบนก็จัดขึ้นบนชอบล่างก็จัดลงล่างชุดสองตัวก็เช่นกันนะครับขึ้นบนลงล่างกันได้เลยนะครับ เซฟข้อมูลไว้เลยครับท่านผู้ชมครับ สำนักต่อมาครับท่านผู้ชมครับสำนักฟันธงครับงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ฟันธงให้เลขโดดโดดเด่นเด่นเลขเจ็ดตัวเดียวครับท่านผู้ชมครับและให้ชุดสามตัวชุดสองตัวเบิ้ลหามอีกนะครับชุดสามตัวมีทั้งหมดทั้งมวลแปดชุดได้แก่ สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ หก เจ็ด หนึ่ง สาม หก สอง แปด หก สาม เจ็ด สอง สาม เจ็ด สี่ ครับท่านผู้ชมครับเต็งโต๊ดได้เลยครับหกประตูได้เลยนะครับชุดสามตัว ส่วนชุดสองตัวครับ หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด สอง แปด สาม หก แปด หก เจ็ด สอง เจ็ด สี่ สี่ สาม ชุดสองตัวท่านผู้ชมก็จัดขึ้นบนลงล่างกันได้เลยนะครับชอบชุดไหนก็จัดไปนะครับกลับหน้ากลับหลังยิ่งดีเลยนะครับชุดสองตัวนี่นะครับและระวังเบิ้ลหาม สี่ เจ็ด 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 แปด เจ็ด แปด เจ็ด แปด ครับเบิ้ลหามก็ไปเน้นที่เลขเจ็ดนะครับเป็นเลขเด่นเป็นเลขวิ่งของสำนักฟันธงที่ให้มานะครับท่านผู้ชมก็จัดไปได้เลยนะครับชอบชุดไหนชอบตัวไหน เป็นชุดที่ชอบชุดที่ใช่เลขในใจของท่านผู้ชมก็จัดไปได้เลยนะครับจากหกสำนักดังนะครับ เทียบกันเลยก็ได้นะครับทั้งหกสำนักดังนี่นะครับ แอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยทั่วหน้ากันทุกคนนะครับในวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จะถึงนี้นะครับทุกๆท่านเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ